ในปัจจุบันเราเล็งเห็นว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่เนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ทานยาก ดังนั้นกลุ่มของเราจึงคิดผลิตภัณฑ์ที่ทำให้อะโวคาโดทานง่ายขึ้น ซึ่งก็คืออะโวคาโดมิลค์โดยมีส่วนผสมของนม อะโวคาโด และน้ำผึ้ง ซึ่งทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อม และช่วยให้ทานง่ายมากยิ่งขึ้น สรรพคุณของอะโวคาโด 1. ช่วยลดน้ำหนัก อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ แต่มีไฟเบอร์สูง รวมทั้งกรดโอเลอิกที่ทำให้อิ่มเร็ว 2. ช่วยลดน้ำตาล เนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ ทางการแพทย์จึงใช้อะโวคาโดกับผู้ป่วยเบาหวาน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด 3. สารต้านอนุมูลอิสระ ในอะโวคาโดมีสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อป้องกันเซลล์ต่างๆ ในร่างกายจากสารพิษ จึงทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ คือ กลุ่มวัยเรียนที่มีอายุ 5-18 ปี และกลุ่มคนรักสุขภาพ นอกจากนี้เราจะมีการจัดบูธตามตลาด ห้างสรรพสินค้า และสถานศึกษา เพื่อสร้างการรับรู้โดยการให้ชิมฟรี และยังมีช่องทางการขายทางโซเชียลมีเดียได้แก่ Instagram และ LINE Official เป็นต้น